เพิ่งรู้ตัวกระแตอาร์สยาม รีบออกมาชี้แจงด่วนสาเหตุหน้าหยิ่งไม่ค่อยยิ้ม หลังถูกชาวเน็ตติบ่อยเพิ่งรู้ตัวกระแตอาร์สยามไม่ปล่อยให้เข้าใจผิดนานรีบออกมาชี้แจงด่วนสาเหตุหน้าหยิ่งไม่ค่อยยิ้ม หลังถูกคอมเมนต์ติมาบ่อยถ้าพูดถึงนักร้องสุดแซ่บบั้นท้ายงอนเด้งไม่มีใครไม่นึกถึงแตรบุญยะเลี้ยงหรือกระแตอาร์สยาม ซึ่งไม่ว่าจะทำอะไรหรือโพสต์ภาพอะไรก็เป็นกระแสฮือฮาไปทางโลกโซเชียล โดยเฉพาะรูปใส่บิกินี่ทูพีซที่โชว์ LS ขาเลี้ยวและบั้นท้ายงอนเด้งเล่นเอาหนุ่มๆใจละลายกันเลยทีเดียวขณะที่สาวๆก็แห่กดไลค์รูปสาวกระแตอาร์สยามแบบรัวๆและเอารูปของกระแตไปเป็นต้นแบบการถ่ายรูปถ่ายแบบแบบแซ่บๆกันเพียบเพราะความแซ่บเผ็ดร้อน จนหลายคนยกให้เป็นตัวแม่ของความเซ็กซี่แต่ไม่วายสาวกระแตก็ถูกคอมเมนต์ตำหนิว่าดูหยิ่งๆแบบมั่นหน้าล่าสุดวันนี้เองค่ะทางด้านกระแตอาร์สยามก็ไม่ปล่อยให้เข้าใจผิดนานออกมาชี้แจงสาเหตุที่หน้าหยิ่งกลางอินสตาแกรมส่วนตัวเลยว่าเนื่องจากไปเห็นคอมเมนต์ติชมมาเลยฉุกคิดตามเขาแบบว่าแต่ดูหยิ่งๆแบบมั่นหน้าเพราะไม่เห็นมีรูปยิ้มๆเลยถ่ายรูปมีแต่หน้ามุมเดิมๆตลอดและนี่ก็เลยไปเลื่อน IG ดูแล้วเพิ่งรู้ตัวว่า เราแทบไม่มีรูปยิ้มแบบยิ้มกว้างๆเลยจริงๆด้วยฮะคือ หันหน้ามุมเดิมตลอดเพราะมัวแต่คิดว่าก็ฉันสวยมุมเดียวเลยมั่นใจอยู่หน้าเดียวฮ่าฮ่าปลดล็อกมากๆอ่ะจริงๆปกติเป็นคนยิ้มและหัวเราะตลอดเลยนะเหมือนคนบ้าแต่พอเวลาไปถ่ายงานเอ้ารูปยิ้มยิ้มฉันคือน้อยมากจริงๆแต่ต้องขอบคุณน้องสไปมากๆนะคะกับรูปเซตนี้น้องบอกว่าพี่แต่ขอ feel แบบหัวเราะดูสดใสสดใสหน่อยยิ้มเยอะๆแบบว่าฉัน happy มากเวอร์อ่ะยิ้มให้กันเยอะๆนะคะแล้วก็ยังมีแฟนๆเนี่ยเข้าไปแห่ๆคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียวค่ะอย่างเช่นงงมากกับคนที่ว่าตั้งแต่วันแรกเจอพี่แต่เป็นคนที่สดใสมากงานนี้ทางด้านสาวกระแตอาร์สยามเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะพร้อมกับลงภาพยิ้มแบบกว้างๆยิ้มแบบสดใสน่ารักน่ารักให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมแล้วนะคะงานนี้ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าภาพต่อไปเซตต่อไปเนี่ยสาวกระแตเนี่ยจะยิ้มเยอะๆมากแค่ไหนก็ต้องมารอติดตามกันนะคะสาวกระแตก็มั่นใจที่จะไม่ยิ้มเพราะว่าตนเองนั้นสวยในหน้าเดียวอีกด้วยงานนี้สาวกระแตเนี่ยก็สวยมากๆสวยจริงๆเลยค่ะยังไงมันก็เป็น character ของสาวกระแตอาร์สยามแต่ชีวิตจริงของสาวกระแตอาร์สยามเนี่ยก็เป็นคน friendly มากๆเป็นคนหัวเราะตลอดเวลา และแถมเธอยังบอกเองด้วยว่าแทบจะเหมือนคนบ้าเลยทีเดียวค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ